เยพับพลา
อ้าว ยังไม่กลับอีกเหรอ
อย่าคิดว่าจะรอดได้นานนักนะ สักวันพี่ชาติก็ต้องรู้เช่นเห็นชาติว่าแก เน่าขนาดไหน
นี่เมื่อไหร่จะเลิกจองเวรจองกรรมฉันสักทีนะฮะ
จนกว่าฉันจะได้พี่ชาติคืนมาไง
ฮะ นี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฮะพูดอย่างกับว่าฉันไปแย่งทำไมงั้นแหละทั้งที่ความจริงอะด็อกเตอร์เขาเลือกฉันไม่ได้เลือกเธอ
และถ้าแกไม่ไปยุ่งกับเขาไม่ไปปั่นหัวเขาไม่ใช้สารพัดวิธีทำให้พี่ชาติหลงแกและพี่ชาติจะทิ้งฉันไหมล่ะ
แต่ถ้าเขาไม่มีใจให้กับฉันเนี่ยต่อให้ฉันงัดวิธีอะไรมาใช้เนี่ยเขาก็ไม่เลือกฉันอยู่ดีเรื่องนี้เธอน่าจะรู้ดีนะ
ฉันขอร้องละ ฉันไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงประเภทที่ตกแย่งผู้ชายกับใคร ฉันรักพี่ชาติมาก ฉันไม่อยากจะเสียเขาไป
หรอ รักมากขนาดนั้นเลยเหรอ รักถึงขนาดจะเป็นจะตายเลยเหรอ
ใช่ ไม่อย่างนั้น ฉันก็คงไม่พูดตรงๆกับเธอแบบนี้หรอก
เหรอ ถ้ารักมากขนาดนั้นเนี่ย ทำไมไม่ก้มกราบฉันเลยล่ะ บางทีเนี่ยฉันอาจจะยอมยกให้ก็ได้นะ โมลี นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอ
ฉันไม่ได้บ้า ฉันก็แค่รักพี่ชาติ
กะอีแค่ผู้ชายคนเดียวอะถึงขนาดยอมลดคุณค่าตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ มีศักดิ์ศรีบ้างไหมน่าสมเพช
แกจะสมเพชยังไงฉันก็ได้ ฉันขอแค่ให้แกคืนพี่ชาติให้กับฉัน
นี่ โมลี ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ด็อกเตอร์ล่องชาติเนี่ยเขาเป็นคนนะเขาไม่ใช่สิ่งของเขามีชีวิตเขามีจิตใจในชีวิตเขาเขามีสิทธิ์เลือกได้ว่าเขาจะรักใครชอบใครไม่ชอบใคร <laughs> แล้วก็ขอโทษนะ ที่เธอบอกว่าเธอรักเขามากเนี่ย เธอไม่คิดบ้างเลยเหรอ ว่าฉันน่ะ ก็รักเขามากเหมือนกัน
ผู้หญิงอย่างเธอน่ะเหรอ จะมีความรักให้ใครได้
ทำไม ผู้หญิงอย่างฉันแล้วมันทำไมเหรอฮะ แต่ที่แน่ๆนะผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยไม่มีวันคุกเข่าขอผู้ชายก็แล้วกัน ฉันว่านะ เธอ รักใครไม่เป็นหรอกเพราะขนาดตัวเองอะยังไม่รักเลย
อีพาพรา โอ๊ย โอ๊ย อีพาพรา
เป็นแล้วเหรอ คุณทำไมหยุดเดี๋ยวนี้ นี่โมลีหยุดได้แล้ว หัดมีสติซะบ้างนะ
อีพาพรา
คุณพระพา คุณพระพา เป็นอะไรบ้างไหมครับ เป็นอะไรบ้างไหม โอ้โห
เจ็บอ่ะ โอ๊ย
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป